Oh my god กินน้ำกระเจี๊ยบวันละ1แก้วทำให้ผิวใสจริงไหม ใครรู้บอกด้วย อันนี้ไปเห็นพอสอจีนทำอ่ะแล้วมันดูแบบมันดูน่ากินเนาะจะทำการกรองอีกรอบหนึ่งว่านหางจระเข้ชัดๆเลยอะ ลองชิมเปล่าๆก่อนไม่มีกลิ่นนะ กินได้เลยอ่ะ
เขาบอกกันว่ากินยากมาก
เขาบอกว่ากินยากมันก็จะมีความหนืดๆแล้วก็จะมีกลิ่นกระเจี๊ยบเขียวแต่มันไม่มีรสชาติบีบมะนาวตามชาวเน็ตใส่ผิวมะนาวเพิ่มความ
ขม
หอม มันเหมือนกินแบบน้ำเปล่าเลมอนอะ
แต่มันจะเหนียวกันหน่อยใช่ไหม
หนืดแต่ถ้าอยากจะเพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้งก็ย่อมได้2 3เขาบอกว่ากินแล้วจะผิวใสจริงไหมสรุป ความหวานอยู่น้ำผึ้งข้างล่างแต่ข้างบนเหมือนเดิม ทุกหยดซาโซดา โซดาบูดอะ สรุปนะคะแบบแรกอร่อยสุดแต่ว่าเรื่องผิวใสช่วยไหมหรือช่วยเรื่องอะไรแท็กด็อกเตอร์มาตอบหน่อยนะจ๊ะอันนี้ไม่รู้จริง